ความลับเกี่ยวกับยางฟองน้ำฉนวนความร้อนที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ ยางฟองน้ำฉนวนความร้อนเป็นยางฟองน้ำที่มีความนิ่มประมาณ 20 ชาวโอโอ มีคุณสมบัติเป็นฉนวนกันความร้อน เหมาะสำหรับการใช้งานในอุตสาหกรรม ระบบควบคุมความเย็น Condensation Control ระบบ Chiller ท่อแอร์ ระบบเครื่องทำความเย็นต่างๆ มีให้เลือกใช้ทั้งในรูปแบบท่อยางฟองน้ำฉนวนความร้อน และแผ่นยางฟองน้ำฉนวนความร้อน แต่คุณรู้หรือไม่ ยางฟองน้ำฉนวนความร้อนที่มีการจำหน่ายโดยทั่วไปนั้น มีทั้งที่ผลิตมาจากยาง NBR และยาง EPDM ซึ่งยางฟองน้ำฉนวนความร้อนทั้งสองชนิดนี้ มีคุณสมบัติที่โดดเด่นแตกต่างกันดังนี้ ยางฟองน้ำฉนวนความร้อนที่ผลิตมาจากยาง NBR ให้ความโดดเด่นในเรื่องของการทนน้ำมัน มีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ -35 องศาเซลเซียสจนถึง 120 องศาเซลเซียส ส่วนยางฟองน้ำฉนวนความร้อนที่ผลิตมาจากยาง EPDM ถึงแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการทนน้ำมัน แต่ก็มีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องช่วงอุณหภูมิการใช้งานที่กว้างมากกว่ายาง NBR ซึ่งมีช่วงอุณหภูมิการใช้งานอยู่ที่ -50 องศาเซลเซียสจนถึง 160 องศาเซลเซียส อีกทั้งยังทนต่อโอโซน UV และสภาพแวดล้อม ทนสารเคมีได้ดีกว่ายาง NBR รู้แบบนี้แล้วก่อนเลือกซื้อยางฟองน้ำฉนวนความร้อน อย่าลืมสอบถามข้อมูลวัตถุดิบกับทางผู้จำหน่ายด้วยนะคะ จะได้เลือกยางฟองน้ำฉนวนความร้อนให้เหมาะกับการใช้งานของคุณค่ะ และที่ Sapong เราก็มียางฟองน้ำฉนวนความร้อนที่ผลิตมาจากทั้งยาง NBR และ EPDM ให้คุณได้เลือกใช้งาน เป็นฉนวนความร้อนได้อย่างดี โครงสร้างแบบ closed cell กันน้ำ ป้องกันการเกิดไอน้ำเกาะที่ผิวได้อย่างยอดเยี่ยม กันฝุ่น ยืดหยุ่น กันกระแทก อีกทั้งยังทนการลามไฟได้ด้วย หากคุณสนใจเกี่ยวกับยางฟองน้ำฉนวนความร้อน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Sapong ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRUBBER หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางฟองน้ำ